สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เรามาซ้อมนะคะ
กูสนิทกูสนิท
ฮะ กูเป็นคนสนิทตรงนี้ กันสนิทกันห่างๆไป
สนิทกับสนิทกูโพสกูที่สิงกูเลยเนี่ย
เออมันก็สนิทหมดทุกอีสิงกูเลยเดี๋ยวนี้ไงโอ้ย งานการทุกสิ่งทุกอย่างคำสั่งของเขามันก็มาจากคุณหลวงแล้วเป็น ไม่ละไม่ไม่ไม่ ยืนอยู่เสียบ่ต้องงานรับเพื่อผู้ที่บอกเองไอ้สัส
คุณหลวง
คุณหลวง
คุณหลวงครับ
คุณจะมาคุณหลวง
แม่น ผมตั้งมาสองสามคืนแล้วคุณบอกว่าอะไรเด็กงานนี่ตลาดนี่ตะนอนเว้น
คุณหลวงครับ ผมสั่งงานมันสองสามเดือนแล้วมันก็พากันเก็บอย่างเลยพากันนอนเว้นเฮ็ดที่ยังไปตัวทีมก็แดดโดยเฉพาะหมักแรกนะหมักหาเงาเงา ว่าสร้างเรียกสร้างงานอีหยัง สร้างตายแล้วนอนเว้นยังมันขึ้นมันคือบ่นอนบ่เข้าใจมันคือกันส่วนบัตรที่สอง
เป็นยังมันคือหัวหัวนอนเอาเขาอยู่มาเหมือน
โดยเฉพาะบัตรแรกนี่นะ นอนตะเวนเบียกันบ่เฮ็ดเอาซะเลย
นอนจะนอนเว้นนอนยังเหมือนเว้น
โดยเฉพาะนอนนอนยามกลางเว้น
นอนตายแล้วก็เว้นยังขึ้นสายยังเวลาเลย
เออยามกลางคืนมันสั่งยังอยู่มันคือบ่นอน
คือหัวหัวนอน
กูก็อยู่นำมึงอะล่ะ ส่วนบัตรที่สอง
มึงบอกอยู่เด้อ ว่า มึงบอกตัวแบบที่สอง มึงบอกดีๆเด้อ เมื่อเกียรติไปเอกไม่สาวหน่อยด้วย เมื่อเกียรติไปเอกไม่สาวหน่อยจะบังแท่นด้วย เออครับครับครับ ว่าได้ยินข่าวว่าอาจจะตัด ไปด้วยสาว ว่าอยากตัดพกหรอก ว่าอยากตัดพกหรอก อยากอยากไม่ติดจากหัวหน้านก เอาเอาเอาแล้ว
ส่วนทาสคนที่สอง
เออ มึงเอาดีๆเด้อให้เกียรติพระเอกไม่สาวน้อยเพชรแพงด้วย แน่นอน
คำสั่งที่กูสั่งไปคือทำไมฮะ
โอ้ยว่า
ทำไม
เวลามาซ้อมเคยมาเร็วไหม
เดี๋ยวไปงั้นน่ะ คุณหลวงครับ
นี่แหละครับคุณหลวงคือสิ่งคือสิ่งที่นี่แหละครับคุณหลวงคือสิ่งที่ผมสร้างของมันแล้วมันมาเห็นตาม
นี่แหละครับ
มูสิบอย ให้พวกมึงเนี่ย หลังไล่ไปเลย
คุณหลวงเจ้าคะใจเย็นๆนะเจ้าค่ะคุณหลวง
นอนบ่เหตุการณ์เหตุงานนี่นะ
ฟังเขาบอกสะก่อนอันนี้มีตั้งแต่นายยศเบา ส่วนนายลือว่าท่านเด็ก บอกของว่างอยู่เออ
ใจเย็นๆนะเจ้าค่ะ ฟังเขาบอกสะก่อนอันนี้มีแต่ได้เยอะ อันนี้มีแต่บักเยอะเป็นคนบอกคุณนักเลือกมันท่านได้บอกอย่างจักอย่างเลยเจ้าค่ะคุณหลวง
แม่นนะครับคุณหลวง ฟังว่าผมจะฟังว่าครั้งเดียวเลยแม่
แม่นเหรอครับคุณหลวง ฟังความเนี่ย ก็จะฟังความทางเดียวเลยแม่
โหดร้ายแท้เดี๋ยวนี้ไหมครับ เอาอะไรครับเออคือโหดร้ายแท้เดี๋ยวนี้
คือโหดร้ายแท้เดี๋ยวนี้ไหมครับ
เออ เป็นแค่หน้าพระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อ
นี่ไง
ได้หลายครับ
เราต้องแยกกัน เอาเอาพูดกันก็ได้ ส่วนมากผมก็จะแก้ไขปัญหาของปัญหาแก้เสื้อมา แก้เสื้อผ้า
เว้าลาวบ่ได้แม่นบ่
ภาษา
พระเอกเพชรค่ะพี่น้องเว้าลาวบ่ได้
ภาค
ฮะฮะว่าติ
เพิ่งมาจาก
เขากำลังเขากำลัง
อ๋อไม่น่า
ใกล้ๆกับอุดรใหญ่ครับ อ๋อมีคนเรียกมาฝากใช่ไหม
จะหวาน จะหวานไม่กับหวานจะหวานจะหวาน ออกไป
ถูกที่เลย
โอ๊ย แล้วมันสบายอย่างกันคะคุณหลวงเจ้าขาคุณพี่เจ้าขา พี่โมพูดภาษาอีสานภาษา
ภาษาอีสาน
คุณพี่เจ้าขา สิมาบ่สบายอย่างกันเจ้าค่ะ
ต่อยแล้วในเรื่องนี้ครับ
แม่
มันอ้อสอบต่อยต่อยที่โบ ครับก็ เออ
โอ๊ยคุณพี่เจ้าขามันสิมาบ่สบายอย่างกันเจ้าค่ะ คือเศร้านี่ สาลีให้เห็นไหม
มุดน้ำร้อยหนึ่งอ้อม มุดน้ำร้อยหนึ่งอ้อมเรื่องใช้อยู่อยู่กับใคร
คือเศร้านี่สาลีให้เห็นมันมุดน้ำอ้อมเห็นบอกเรื่องให้อยู่เลยเจ้าค่ะ
แม่นค่ะคุณสาลีค่ะ น้องน้องไปหาไว้ น้องไปหาที่แนว
จริงนะน้องไป เราไปหา โอ๊ย ออกไป
เธอเป็นแค่เนียมคนที่สาม เธอมาติดตนเสมอ บอกฉัน
ก็รอเธอเนี่ยเป็นแค่เรียกคนที่สาม อย่าเสนอจิตเสนอตน อย่าอย่าเสนอ
จะเนื้อโตมาเทียบกับฉัน
อย่าเสนอโตมาเทียบกับฉัน
เธอเธอ เธอ
แม่จะมาเมีย
ห้ามคิดที่สิมา
เธอเขากล่าวถึงเธอแล้ว
เธอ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  ยังคิดนะว่าสิมาเป็นเมียคุณหลวง
แต่จือ
ถ้าฉันอยู่กับผู้ใด พยายามที่จะปีนโตขึ้นมาก่อน ปีนโตขึ้นมาเสนอเสนอ ว้ายเออเลยมวยเพื่อนถึงลบเลยหมด
เอาไอ้ดอกเหมยทันได้มาบ่
เราก็พวกเธอ
ติดโต๊ะไปแขวหมดเลย
เธอแล้วก็เธอ อย่าคิดแม้ที่จะเสนอตนมาเทียบอีสาลีคนนี้ ถ้ามือใดที่บอกเธอทั้งสามคน คิดถึงมาเทียบเสมอฉันแล้วก็ฉันสิ
มาตบ
บอกให้แต่ตอบ
จักรยานเนาะในแขวลุกที่ไหน
ฉันว่ามัน
ยอด นี่เป็นหน้าสาลี เธอมาสิมาเกินไปเด้อ
นี่
ถึงว่าไม่ถึงว่านั่งบุญนี่จะเป็นเมียคนที่สาม แต่นั่งคนที่สามเป็นเมียของคุณหลวงอีกคนบริการจากเธอ เลยตั้งแต่ แล้วตอนลอนที่แยกชั้นพัฒนาเกิดขึ้น ถ้าจังการสาลีจะสามารถเที่ยวคุณได้ก็เลยจะมา โอ๊ย แล้วก็ไปนั่งกับ ตอนนั่งมากับเรา
นี่ สาลี่ แล้วจะคิดว่า เป็นตัวเองว่า แล้วจะเป็นเมียคนหนึ่ง นี่สาลี่ คุณนี่เนี่ยเขาจะเป็นเมียคนหนึ่งคือกันว่าแตกต่างจากหลอนเลยสาลี่
ไม่ได้แตกต่างจากหล่อนแต่เราที่แยกชั้นมันนั่ง
นี่สาลี่คุณนี่เขาก็เป็นเมียคนหนึ่ง ว่าแตกต่างจากหลอนเลยสาลี่แล้วเธอสิแยกชั้นมันละนี่ แล้วเธอสิแยกชั้นมันหนา
รับเย็น และขอรับแม่นางหมู เนี่ย มาเป็นคนดูแลตัวเองสักสองคน คุณหลวงสิว่าจังใดบ่จังค่ะ เอาลูกสาวหน่อยอยู่น้ำอีกผู้หนึ่งดีดีดีเลยอยู่น้ำกันอยู่น้ำเอื่อย เอาได้เสือที่ใจ
นี่คะ ดีคือกันล่ะค่ะ เอาดูสินะคะคุณพี่แยบขอรับ หน้าตาสะสวยแบบนี้ หน้าตาสะสวยแบบนี้
อ้าวมันย่างดูเถอะที่
แยบขอรับ
มาศูนย์แท้
เอาไว้ในเรื่องของ
กล้องเลยสิบ่พลาดแล้วบัดนี้
เราค่ะ รับอีนั่งหน่อยๆเลย
แต่คนหนึ่ง
เนี่ย นั่งเย็นแล้วก็นั่งอุ่นไว้ในเรื่องของเขานะเจ้าค่ะ
โอ๊ยคุณพี่แย่ สิรับไม่เห็นอย่างเจ้าคะ
คุณหญิงให้ผมประหารเลยบอก
มาเลย
ผมประหาร
ที่ไหนเฮียหลวงแน่หน่อยมันตัดผม
ให้ให้ผมประหารเลยบอกครับ
อ่ะยืนขึ้น
อ่ะ ไม่นั่งเย็นไหมนะ เย็นอุ่น
คือพี่อ่อนเฮ็ดใส่สาย
อ๋อ อ่ะ เย็น
บ่ต้องโบราณอะไรกันเลยเด้อบอกภาษาอีลายืนขึ้น
เย็นอุ่นกีฬายืนขึ้นลูกยืนขึ้น อุ้ยหน้าตาสะสวยซะเหลือเกิน ตามผู้หญิงตามผู้หญิงมาก เย็นอุ่น หน้าตาสะสวยซะเหลือเกิน ผิวพรรณก็ดี อาบน้ำคัดเนื้อคัดตัว อาบน้ำคัดสีฉวีวรรณ เดี๋ยวกันนะอาบน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวไปอาบน้ำคัดสีฉวีวรรณ นกเอี้ยงนกเอี้ยง นกเอี้ยงมาก เย็นกับคุณจะมาอยู่ เย็นกับคุณจะมาอยู่ในเรือนของเราให้เจ้า ดูแลเขาต้องสองดีนะคัดสีฉวีวรรณ คัดแต่สีกว่าเจ้า
ประหารเลยบอกครับ
อีจงอางแล้วแล้วแม่
เอาอีกแล้ว
เบิ่งหน้ามันดู เบิ่ง
ตอนมัวทุกเกี่ยวเลยนะ นั่งไปนั่งมา
จ้า อันนี้คือหน้าแท้มันเด้เนี่ย เงืดมันแต่งหน้าบ่แนมกระจกนะ
บ่เหลียวตุ้ยได้แบบว่าแบบบ่ต้องได้ย่องแย่งกระจก
เขาหัวแต่ซ้อมฉากแล้วมันได้แต่งหน้าแล้วเหรอ
สุดยอดดีเลย
เขาที่ซ่อมคอนเสิร์ตใหม่ดิมันมีอะไรใจ
ได้ออกบ่น้อแม่เฮาฉากสุดท้าย
โอ้บ่บ่เป็นหยังว่าบ่เป็นหยัง
เขาตีกันบ่ได้ออกซ้ำ
อ่า
ฉากสุดท้าย
แม่ค้า ที่